วิทยาการที่ก้าวหน้า ชีวิตความเป็นอยู่ที่ทันสมัย อะไรที่ใหม่ๆล้ำยุค ขอเชิญติดตามใน ไต้หวันไฮเทค
คุณผู้ฟังที่รักครับ พบกันในไต้หวันไฮเทคผมแสงชัยครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของไต้หวันพัฒนาโมเดล AI ของตนเอง นักวิชาการชี้ว่าควรจะนำไปใช้ในเฉพาะทาง และตอบโจทย์ความต้องการในท้องถิ่น ในขณะที่หลายๆประเทศกำลังเร่งพัฒนาโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือว่า LLM Large Language Model ไต้หวันก็พัฒนาโครงการ TAIDE นะครับ TAIDE หรือว่า Trustworthy AI Dialogue Engine ซึ่งก็คือเครื่องสนทนา AI ที่เชื่อถือได้ โดยหลี่วี่เจี๋ยผู้รับผิดชอบโครงการก็บอกว่าทรัพยากรของไต้หวันนั้นมีจำกัด การให้บริการสาธารณะในวงกว้างมีต้นทุนสูง และไม่สามารถที่จะพึ่งพารัฐบาลเพียงฝ่ายเดียว ดังนั้นการผลักดัน AI สู่ระบบสาธารณะก็ควรจะมีการร่วมมือจากหลายฝ่าย ซึ่งโครงการเครื่องสนทนา AI ที่เชื่อถือได้หรือว่า TAIDE อาจจะนำไปใช้ในเรื่องของการสอนภาษาจีน การให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และสาขาเฉพาะทางอื่นๆ เพื่อตอบสนองความต้องการในประเทศ ก็ต้องบอกว่า TAIDE นั้นเป็นโมเดลสำหรับไต้หวัน โครงการ TAIDE เริ่มขึ้นเมื่อเมษายนปี 2023 มีเป้าหมายพัฒนาโมเดล AI แบบ Open Source ที่เน้นภาษาจีนตัวเต็มแบบของไต้หวัน ผสานองค์ประกอบของค่านิยม ภาษาวัฒนธรรมของไต้หวัน เป็นการสร้าง AI ที่สะท้อนภาพลักษณ์ของท้องถิ่นไต้หวัน ที่ผ่านมานะครับก็มีการเสวนาเกี่ยวกับแนวโน้ม AI ในเรื่องของอธิปไตย AI สู่การใช้งานจริง ซึ่งจัดโดยสำนักข่าวกลางของไต้หวันหรือว่า CNA มีผู้เชี่ยวชาญด้าน AI หลายคนได้มาร่วมกันประชุมแบ่งปันมุมมอง อย่างเช่นหลี่วี่เจี๋ยนักวิจัยจาก Academia Sinica ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอัลกอริทึม Machine Learning แล้วก็มีหวังฮั่นเชียน นักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์ข้อมูล แล้วก็มีเซียวจิงเติง ซึ่งก็เป็น CEO ของบริษัทสตาร์ทอัพ Taniverse AI คุณหลี่วี่เจียนะครับก็กล่าวถึงการแข่งขันของจีนในการพัฒนาโมเดล AI ยกตัวอย่าง DeepSeek ซึ่งอ้างว่าสามารถฝึกโมเดลได้ด้วยงบไม่ถึง 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถูกกว่า OpenAI อย่างมาก อย่างไรก็ตามเบื้องหลังความสำเร็จนี้ก็คือต้นทุนด้านบุคลากรที่สูงมาก การทุ่มเทวิศวกรที่ปรับปรุงทุกขั้นตอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ทางด้านคุณหวังฮั่นเชียนนะครับ ก็บอกว่าแม้ว่าโมเดลภาษาขนาดใหญ่จะมีความก้าวหน้ามาก แต่ก็ยังมีจุดอ่อนในด้านการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เช่น การแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ และการเขียนโปรแกรม ซึ่งแตกต่างจากโมเดลที่สร้างภาษาจากความรู้สึกที่ภาษาอังกฤษเรียกกันว่า language intuition ในปัจจุบันทาง OpenAI ก็มีการพัฒนาโมเดล O1 ซึ่งมีความสามารถในการใช้เหตุผลที่ซับซ้อนสูงกว่ารุ่นก่อน อย่างเช่น GTP 4 และเข้าใกล้ระดับผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น อย่างไรก็ตาม โมเดลเหล่านี้ยังมีข้อจำกัดในการประมวลผลภาษาต่างๆ นอกเหนือจากภาษาอังกฤษ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญที่ไต้หวันจะต้องหยิบยกขึ้นมาพิจารณา ก็ต้องบอกว่าจีนนั้นมีบทบาทสำคัญในวงการ AI โดยเฉพาะในด้านการประมวลผลภาษาธรรมชาติหรือว่า NLP ซึ่งมีสัดส่วนถึง 40% ของงานวิจัยระดับนานาชาติ อย่างไรก็ตามการใช้โมเดลจากจีนก็มีความกังวล มีความเสี่ยงด้านความปลอดภัย อย่างเช่นการส่งข้อมูลและการจัดการข้อมูลที่อ่อนไหว ก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะใช้โมเดลของจีน คุณหวังฮั่นเชียนก็กล่าวถึงแผนของไต้หวันในการพัฒนารูปแบบการใช้ข้อมูล AI ใหม่ๆ โดยกระทรวงดิจิทัลของไต้หวันกำลังพิจารณาเปิดให้ใช้ ซึ่งข้อมูลข่าวสารและสื่อวิดีโอในการฝึกโมเดลเพื่อให้ AI ของไต้หวันนั้นสามารถรองรับการใช้งานแบบมัลติโหมดได้ดีขึ้นในอนาคต โดยสรุปนั้นก็คงต้องบอกว่าไต้หวันแม้จะไม่มีทรัพยากรมหาศาลเหมือนประเทศมหาอำนาจ แต่ก็สามารถใช้กลยุทธ์การพัฒนา AI เฉพาะทางเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก โดย TAIDE อาจเป็นกุญแจสำคัญในการผลักดัน AI ที่จะสะท้อนอัตลักษณ์และความต้องการในท้องถิ่นของไต้หวันได้ ทางด้านสถาบันวิจัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของไต้หวันหรือว่า ITRI นะครับ ก็มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มอนาคตอุตสาหกรรม AI ในไต้หวัน ซึ่งท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงยุคดิจิทัลที่ถาโถมอยู่ในทั่วโลก ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นั้นได้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนหลักที่เปลี่ยนแปลงสังคมและอุตสาหกรรม AI กำลังมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว และก็ถือว่าเป็นตัวกำหนดนิยามใหม่ให้กับวิถีชีวิตของมนุษย์และรูปแบบธุรกิจ การใช้งาน AI นั้นแผ่ขยายไปหลากหลายสาขา ตั้งแต่ยานยนต์ไร้คนขับ การแพทย์แม่นยำ การผลิตอัจฉริยะ ไปจนถึงเรื่องของ FinTech หรือว่าเทคโนโลยีทางด้านการเงิน ไต้หวันนั้นในฐานะศูนย์กลางอุตสาหกรรมเทคโนโลยีระดับโลกมีห่วงโซ่อุปทานเซมิคอนดักเตอร์ที่ครบวงจร อุตสาหกรรมการผลิตนั้นมีความเหนียวแน่น ทรัพยากรบุคคล AI ก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการพัฒนาการประยุกต์ใช้ AI อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางการแข่งขันที่ทวีความรุนแรง และการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่มีความรวดเร็วมาก ธุรกิจและรัฐบาลของไต้หวันนั้นจำเป็นต้องหาแนวทางสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ นำเอา AI มาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เปลี่ยนศักยภาพ AI ให้เป็นพลังขับเคลื่อนสำหรับการยกระดับอุตสาหกรรมใหม่ของไต้หวัน ผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจ ผลักดันโอกาสใหม่ๆในภาคธุรกิจ การนำ AI มาใช้นั้นไม่เพียงแต่ช่วยเสริมพลังให้กับอุตสาหกรรมดั้งเดิม แต่ว่ายังเป็นตัวเร่งให้เกิดโมเดลธุรกิจใหม่ๆด้วย อย่างเช่นอันแรกก็คือการประมวลผลที่ขอบเครือข่ายหรือว่า Edge Computing ด้วยการเติบโตอุปกรณ์ IoT หรือว่า Internet of Things แล้วก็ความต้องการประมวลผลที่มีความหน่วงต่ำและมีความเป็นส่วนตัวสูง บริษัทเทคโนโลยี AI ที่ให้บริการ Edge Computing นั้น กำลังขยายเข้ามาแทนที่บางส่วนในระบบคลาวด์ บริษัทต่างๆก็มีการนำหน่วยประมวลผลเครือข่ายประสาทหรือว่า NPU มาใช้ร่วมกับ Microcontroller หรือว่า MCU เพื่อให้สามารถประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วในอุปกรณ์ปลายทาง ลดการพึ่งพาคลาวด์ เพิ่มประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์ อย่างเช่นเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ แล้วก็อุปกรณ์อัจฉริยะในระบบการผลิต การเร่งให้เกิดโมเดลธุรกิจใหม่ๆนั้นก็ยังมีเรื่องของการนำเอา AI เชิงกำเนิดมาประยุกต์ใช้งาน การพัฒนา AI เชิงกำเนิดนำไปสู่ความก้าวหน้าครั้งสำคัญในด้านการประมวลผลภาษาธรรมชาติ การสร้างภาพ ซึ่งถูกนำมาใช้ในงานออกแบบ งานสร้างสรรค์เนื้อหา การตลาดแบบเฉพาะบุคคล ด้วยโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือว่า LLM นั้นก็ทำให้บริษัทต่างๆสามารถสร้างเนื้อหาทางการตลาดที่ตรงกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ดิจิทัลใหม่ๆได้ AI ยังมีการประยุกต์ใช้ในเรื่องของการแพทย์แม่นยำ AI นั้นมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์จำนวนมหาศาลนำไปสู่การวินิจฉัยและรักษาโรคได้อย่างแม่นยำ ซึ่งช่วยขับเคลื่อนแนวความคิดการแพทย์แม่นยำให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง จากการสังเกตการณ์ในงาน CES หรือว่า Consumer Electronic Show ปี 2025 นะครับ ก็ได้พบว่า AI กำลังขับเคลื่อนนวัตกรรมในหลากหลายสาขา อย่างเช่นทางบริษัท โตโยต้า นะครับ ก็มีการนำเอา AI มาใช้ในการพัฒนายานยนต์อัตโนมัติที่สามารถควบคุมการเข้าโค้งและหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ AI Coach Badminton ก็มีการพัฒนาโดยสถาบันวิจัยอุตสาหกรรมของไต้หวันหรือว่า ITRI ซึ่งก็มีการใช้ Generative AI ในการวิเคราะห์ทักษะของผู้เล่นออกแบบแผนการฝึกซ้อมเฉพาะบุคคล ก็คงต้องบอกว่าแนวโน้มและอนาคตของ AI ในไต้หวันนี้ก็จะสามารถแบ่งออกเป็น 3 ด้านหลักก็ได้แก่นวัตกรรมทางเทคโนโลยี การประยุกต์ใช้งานที่หลากหลาย และการสร้างระบบนิเวศอุตสาหกรรมที่มีความสมบูรณ์ ในเรื่องของนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนั้นก็ต้องบอกว่าไต้หวันนั้นมีความได้เปรียบในด้านเซมิคอนดักเตอร์จึงสามารถสนับสนุนการพัฒนา AI ได้อย่างแข็งแกร่ง และมีการพัฒนา AI ชิปที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้พลังงานต่ำ ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถการแข่งขันระดับสากล และมีการพัฒนา Generative AI กับ Edge AI มีการผสมผสานระหว่างซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับในส่วนของการประยุกต์ใช้งาน AI ที่หลากหลายนั้นก็สามารถที่จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่ามีการผสาน AI เข้ากับเมืองอัจฉริยะหรือว่า Smart City แล้วก็เรื่องของ Green Energy หรือพลังงานสะอาด และเทคโนโลยีการลดคาร์บอน ซึ่งจะช่วยให้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน และมีการประยุกต์ในเรื่องของระบบขนส่งอัจฉริยะ ซึ่งก็ใช้ AI บรรเทาปัญหาการจราจร และลดการใช้พลังงานได้ อีกทั้งมีการใช้ AI ในการศึกษานำไปสู่การเรียนรู้เฉพาะบุคคล และรูปแบบการศึกษาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนในด้านของการสร้างระบบนิเวศ AI ที่สมบูรณ์นั้น ก็คือว่ารัฐบาลนั้นก็มีแผนส่งเสริม AI ผ่าน 4 กลยุทธ์หลัก ได้แก่การขยายขีดความสามารถในการประมวลผล การสร้างโครงสร้างพื้นฐาน การสร้างบุคลากร การดึงดูดบุคลากรเข้ามาสู่วงการ AI แล้วก็มีการผลักดันให้เกิดการใช้งานอย่างเป็นรูปธรรมด้วย นอกจากนี้ไต้หวันก็มีการเร่งพัฒนา AI ในอุตสาหกรรมที่สำคัญอย่างเช่นการแพทย์ดิจิทัล ความมั่นคงทางไซเบอร์ พลังงานสะอาด แล้วก็ระบบการขนส่งอัจฉริยะ และมีการสร้างกลไกเชื่อมโยงระหว่างรัฐ ภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ภาคการศึกษา ผลักดันการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลอย่างครอบคลุมตามรายงานของ ITRI นะครับ หรือว่าสถาบันวิจัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมของไต้หวันนั้นก็สรุปได้ว่าไต้หวันนั้นมีข้อได้เปรียบด้านห่วงโซ่อุตสาหกรรมและความสามารถทางด้านเทคโนโลยีในการพัฒนา AI อย่างไรก็ตามท่ามกลางการแข่งขันระดับโลก ไต้หวันยังคงต้องเร่งสร้างสรรค์นวัตกรรม เพิ่มขีดความสามารถของบุคลากร แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งของระบบนิเวศอุตสาหกรรมให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นภาครัฐและเอกชนคงต้องร่วมมือกันผลักดันเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปสู่การใช้งานจริง อาศัยการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนากฎหมาย และการสนับสนุนทางด้านเงินทุน ด้วยการเดินหน้าตามแนวทางนี้ ไต้หวันก็จะสามารถก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลาง AI ของเอเชียแปซิฟิก และสร้างระบบนิเวศแห่งนวัตกรรมที่มีอิทธิพลระดับโลก คุณผู้ฟังครับ ต่อไปเราก็จะมาคุยกันอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของทีมวิจัยมหาวิทยาลัยหยางหมิงเจียวทงก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีก้าวล้ำที่ประยุกต์ใช้ AI ในเรื่องของการประมวลผลเชิงประสาท มีประสิทธิภาพและประหยัดพลังงานได้มากขึ้น ส่งผลให้ AI ในด้านการขับขี่อัตโนมัติและการวิจัยทางการแพทย์ สามารถประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว มีความแม่นยำมากขึ้น ซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะในอนาคตได้ ทางมหาวิทยาลัยหยางหมิงเจียวทงนั้นก็มีการแถลงนะครับว่าการประมวลผลเชิงประสาทนั้นเป็นเทคนิคที่ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถเลียนแบบการทำงานของสมองมนุษย์ ช่วยให้มีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวได้อย่างชาญฉลาด ขณะที่สปินทรอนิกส์นะครับหรือว่าเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์สปินนั้นสามารถควบคุมสถานะของสปินอิเล็กตรอนได้โดยใช้พลังงานต่ำมาก จึงเหมาะสมอย่างยิ่งในการคำนวณแบบขนานและเรียนรู้ต่อเนื่องของโครงข่ายประสาทเทียม ทีมวิจัยชี้ว่าในอดีตนั้นอุปกรณ์หน่วยความจำแบบแรงบิดวงโคจรของสปิน มักต้องอาศัยสนามแม่เหล็กภายนอกเพื่อกระตุ้นการเปลี่ยนสถานะแม่เหล็ก ส่งผลให้มีการใช้พลังงานสูง และมีข้อจำกัดในเรื่องของความสามารถในการรวมระบบและขยายขนาด ทางทีมงานก็เลยมีการออกแบบโครงสร้างวัสดุแม่เหล็ก ที่สามารถทำให้เกิดการพลิกกลับแบบไร้สนาม ซึ่งช่วยลดการใช้พลังงานและเพิ่มประสิทธิภาพการประมวลผลเชิงประสาท ทางทีมวิจัยก็บอกว่าการใช้พลังงานต่ำนั้นเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในอนาคต ซึ่งเทคโนโลยีสปินออร์บิตใหม่ที่พวกเขาคิดค้นขึ้นนั้น สามารถจำลองการเรียนรู้ การปรับตัวของสมองด้วยพลังงานที่ต่ำมาก ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อ AI ในด้านการขับขี่อัตโนมัติ และการวินิจฉัยทางแพทย์ การเฝ้าระวังอัจฉริยะ นอกจากนี้ทางทีมก็สามารถปรับแต่งพื้นผิววัสดุเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยความจำ เพิ่มความแม่นยำในการคำนวณ ซึ่งจะผลักดันการออกแบบอุปกรณ์อัจฉริยะให้ก้าวหน้าขึ้นได้ในอนาคต คุณผู้ฟังครับ การพูดคุยในรายการไต้หวันไฮเทคครั้งนี้แสงชัยยุติลงก่อนนะครับ สวัสดีครับ